วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามนาที สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จลงณห้องประกอบอาหาร ตำหนักทิพย์พิมาน อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ทรงประกอบอาหารเมนูข้าวผัดหยางโจว ซึ่งมีวัตถุดิบประกอบด้วย ข้าวสวย เนย ไก่หรือเนื้อ ไส้กรอก แครอท ถั่วลันเตา เบคอนทอดกรอบ ซอสถั่วเหลือง และพริกไทย จำนวน ห้ากระทะเพื่อพระราชทานแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ที่ผ่านมาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์ พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า โดยทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมกับได้พระราชทานความช่วยเหลือด้านการแพทย์มาอย่างต่อเนื่อง ด้วยทรงตระหนักถึงการดูแลรักษาสุขภาพอนามัยของประชาชนเป็นสำคัญอาทิโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหาเครื่องช่วยหายใจ เพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆจำนวน ห้า เครื่อง และสำรองไว้ณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อีก ห้า เครื่อง เพื่อให้โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสามารถขอความอนุเคราะห์และนำไปใช้ในกรณีเครื่องมือไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วย นอกจากนั้นยังโปรดให้โรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พัฒนาสูตรเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่ได้มาตรฐานควบคุมคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นและเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อให้บริการแก่ผู้ป่วยและญาติณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ อีกทั้งได้พระราชทานเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแก่โรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆในประเทศเพื่อสุขอนามัยและเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและนางณัฐินีพรจันทรโณทัยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครราชสีมาเฝ้ารับพระราชทานข้าวกล่องเมนูข้าวผัดหยางโจวพร้อมน้ำดื่มรวมจำนวน สามร้อย ชุดเพื่อเชิญไปมอบแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ผู้ปฏิบัติงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลปากช่องนานาโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาและโรงพยาบาลสนามที่อาคารชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดนครราชสีมา พร้อมกับถวายรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุด สิบแปด จังหวัด ปัจจุบันมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อยู่ระหว่างการรักษา สองร้อยเจ็ดสิบสาม คน โดยจังหวัดได้เตรียมความพร้อมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามจำนวน สี่ แห่งรองรับผู้ป่วยได้ ห้าร้อยห้าสิบ เตียง ในการนี้มีพระดำรัสชื่นชมการปฏิบัติงานและพระราชทานกำลังใจแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ที่เสียสละร่วมกันช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างน่าชื่นชม
ยินดีที่ จะทำให้ผู้ป่วย แล้วก็ขอ สรรเสริญ แพทย์พยาบาล แล้วก็ข้าราชการ ของทุกจังหวัด ที่มาช่วย คนป่วย ซึ่งบางคนก็ เลยติดไปเลย ก็นับว่าเป็นผู้ที่ เสียสละมากค่ะ ก็หวังว่าทุกคน หนูว่าใกล้จะผ่านแล้วอีกนิดนึง เราต้องผ่านให้ได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ทรงห่วง ก็ ท่านก็ พระราชทานรถเคลื่อนที่สำหรับรักษา ไปหลายคันมาก ก็ทุกคน สรุปแล้ว ทุกคนเนี่ย จะต้องช่วยเหลือ กันเองด้วย ช่วยเหลือผู้ป่วยด้วย แต่อันดับหนึ่งคือเราต้อง ทำให้ตัวเอง มีภูมิต้านทาน ซึ่งตอนนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้จะวัคซีนจะเข้ามาอีกค่ะ ก็อยากให้ ท่านผู้ว่า พี่ต้น ฟันฝ่าเรื่องนี้ไปได้ นะหนูก็จะช่วยอ่ะ เต็มใจ ช่วยเสมอ เพราะว่า ในหลวงรอเก้า พ่อของหนู สอนให้หนู รักประชาชน